<laughs> ม้างป่ากล้วยฝั่งนี้ถิ้มพี่น้อง มันบ่ได้ผลแล้วจ้ะ มันเป็นพาย พ่อใหญ่ชัยดันถิ้ม สิปลูกแนวใหม่ เออ ทั้งกระสอบทั้งหลังเราหาแดดมา เออ ลูกก็จะแม่นวนเว้ย โอ้ย สามโตนี่เบิ่งไง ทำถิ้มเลย บ่ได้ผลจ้ะ <laughs> มันหลายปีแล้ว ตัดถิ้มเลย ในหัวนี่สิปลูกอันนั้นพี่น้อง <laughs> ก็สิปลูกยางพอได้กรีด ได้ค่าไฟแหน่จักหน่อย <laughs> ร้อยสองร้อยต้น ฝั่งนี้นำกับฝั่งทั้งป่าบักขามนำจ้ะ มันว่างๆ เออ เอามาเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ป่าเฮา อย่ากวนแม่ อย่ากวนแม่ เบิ่งแม่ถ่ายคลิปลูก ไม้ป่าเฮาก็งามไวอยู่จ้ะ หน้าแล้งหญ้าคาขึ้นเต็มเลย พ่อใหญ่ชัยเราบ่ได้ตัดออก ตำลงง่ายอยู่ตัวล่ะ มันก็มีอายุมันกล้วยก็ได้ เฮาบ่ได้ดูแลเต็มที่ ดูแลมันสางออกมันก็บ่เป็นเครือให้จ้ะ เป็นก็เป็นบ่เต็มที่ปานใด ขายง่ายอยู่กล้วยก็ได้ อืม บักมี่ ล็อกนี่สิเป็นบักมี่ ก็ยืดยืดขึ้น หาเบิ่งเครือแก่ๆไปบ่มขายบ้างอยู่ร้านเนื้อจ้ะ สิซื้อต้นยางมาปลูกพี่น้อง กกอันนี้ก็สิจ้างเขามาเลื่อยลงจ้ะ เสียไว้พอแต่ได้กินละกล้วยก็ได้ เบิ่งมันบ่ได้ผลเลย มันเป็นพาย มันอันนี้ขึ้นมันก็หัก มันหลายปีแล้วคือว่าล่ะจ้ะ อายุกล้วยนี่บ่เกินสี่ปีห้าปี ใบเพิ่นคือจั่งสิงามขึ้นอยู่เดะช่วงเบิดฝน ก็มาแต่งให้อยู่จ้ะ แต่งให้ก็คือเก่า ก็เลย โละเลย หาเบิ่งก่อน ทางนี้รกปานดงเสือเลย รกอันอ้อย ไผ่กินสดเรา มื้อวานพ่อใหญ่ชัยเลาก็สับไปกินอยู่ ต้มกินกับแจ่วกะปิจ้ะ ก็บ่ทันรู้ว่าปลูกยางสิเป็นแนวใด ก็เรียนรู้ไปจ้ะ บ้านนี้เพิ่นมีทุกหลังเลย บ้านในหมู่บ้านเรา บ่มีแต่เรือนเจ้าของนี่แหละ สวนทางข้างเพิ่นก็เฮ็ดเป็นอันนี้คือกันพี่น้อง เฮ็ดเป็นสวนยางนะ พื้นที่นาเพิ่นปลูกยางเพิ่นก็ขายได้รอบละหกเจ็ดพันอยู่ ถือว่าไคอยู่เดะจ้ะ แต่กี้กล้วยเราก็ได้เงินญ้อนอยู่ บัดนี้มันเฒ่าแล้วเนาะ ก็เปลี่ยนแนวใหม่ เปลี่ยนแนวใหม่ไปเรื่อยเรื่อยจ้ะ บีเอาบ่ได้ดอก นี่กล้วยแต่กี้นี่สิบห้าหวี สามเครือต่อพันเราก็ได้ บัดนี้เราก็โละออกปลูกแนวใหม่ เป็นหยังดอกลงทุนใหม่เริ่มต้นใหม่ เอาไว้มันก็บ่ได้ผลนี่พี่น้อง ได้ห้าได้สิบตื่มกันไป อายุหลายขึ้นแล้ววางแผนไว้นำ แนวใดเราสิได้อยู่บ้านเราบ่ได้ไปเลาะ ขับรถขับเรือก็บ่เห็นหุ่งไปถ่ายคลิป <laughs> ก็ได้ คันลูกบ่พาไป ลูกบ่ได้อยู่บ้านประจำลูกเฮ็ดงานก็ไปบ่ได้บัดนี้ หาอาชีพเฮ็ดง่ายง่ายอยู่บ้าน กล้วยแก่เครือหนึ่งอยู่ตั่วล่ะ ไปขายหวีละสิบบาท พอได้ค่าน้ำปั่นลูก ค่าน้ำปั่นเจ้าของนำนี่ล่ะจ้ะ กลางวันมาอากาศร้อนนี่อยากแต่น้ำปั่น <laughs> สามหวีซาว <laughs> บ่มสุกแล้วก็งามเด้ เดี๋ยวสิเอาแนวมาตัดก่อนจ้ะ พอให้พ่อเพิ่นเกาะลงง่ายง่าย บักมี่ก็สูงอย่างเดียวเลยจ้ะ มันงำ งำกล้วย บ่ออกข้าง พื้นที่หลายเติบอยู่เด้นี่ ปลูก ลูกก็วนขนาดเลยลูกก็ได้ อืม ใช่อยู่ล่ะ เอาลงง่ายอยู่เนาะพี่น้อง ไม้ป่าเราติสิงามขึ้นบัดนี้ กล้วยไปเป็นปุ๋ยให้ ปลูกไม้ป่าถิ้มไว้ก็ยังงามอยู่เนาะ ปลูกยางก็สิงามคือกันล่ะพี่น้องแม่นบ่ ไม้ป่าเราบ่ได้ดูแลอิหยังเลยเดะ สิเอาตะไคร้ไปปลูกจ้ะหมู่นี้ ออนซอนไม้ป่า งามไวคัก โอ้ ทางนั้นไถนาใส่เพิ่มเสียงเทอร์โบใส่แล้ว